กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะประเด็นนะคะ วันนี้ค่ะเรามารับทราบนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยวันที่รำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามของแผ่นดินไทยแห่งราชวงศ์จักรีค่ะ มาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะ เราพูดคุยกันไปแล้วในด้านของความมั่นคง ด้านของในเรื่องศาสนา ในเรื่องของการค้า ทีนี้ในเรื่องของความเป็นอยู่ของประชากรในยุคสมัยนั้นๆรวมไปถึงการศึกษาแล้วก็ศิลปะด้วยค่ะอาจารย์
ในเรื่องของศิลปะนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าประเด็นของชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรทั่วไปเนี่ย
อืม
จะเห็นได้เลยว่าในคราวแผ่นดินของพระองค์นั้นนะมีชาวต่างชาติเราเรียกว่าเราเรียกเพื่อนบ้านของเราที่เป็นเพื่อนบ้านชาวต่างชาติไม่ใช่คนสยามโดยตรงเนี่ยอยู่อยู่จำนวนไม่น้อยทีเดียวอย่างเช่นมีการสำรวจอยู่ว่า
ค่ะ อืม
ผู้ผู้คนในพระนครในครั้งนั้นนะประมาณราว ห้าแสน คนนะครับแต่ว่ามีประชากรที่เป็นชาวจีนเสีย สามแสน คนนอกนั้นก็จะเป็นคนกลุ่มต่างๆเพราะฉะนั้นการที่จะ
ค่ะ
ถ่วงดุลสร้างให้เกิดความสมดุลกับสำหรับประชากรต้องบอกว่าอย่างเช่นชาวจีนซึ่งเป็นประชากร คนกลุ่มน้อยที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มากกว่าประชากรในสยามด้วยซ้ำนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้พระองค์ทรง
อืม
ใช้ปรีชาสามารถในการที่จะ balance หรือว่าถ่วงดุลให้ชาวต่างชาติได้อยู่ในสังคมในสังคมในขณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเรื่องหนึ่งก็คือการเข้าถึงเรื่องของการศึกษานะครับการเรื่องเข้าถึงการศึกษาเนี่ยพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้มีการศึกษาเล่าเรียนนะครับแล้วก็ทรงติงไว้ด้วย
ค่ะ อืม
ในช่วงของช่วงนี้ถ้าเรามาสนใจถ้าเราสนให้ความสำคัญในในเรื่องของ พระราชดำรัสหลังๆในช่วงของปลายแผ่นดินนะพระองค์ทรง จะเห็นได้ว่าฝรั่งต่างชาติเริ่มเข้ามามากขึ้นเข้ามาบ้านเรามากขึ้นนะครับเริ่ม ลุกลานเรามากขึ้นต้องบอกว่าลุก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 สังคมสยามเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงกล่าวเตือนไว้บอกว่า
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้มีศึกษาผ่านธนบัตรนะครับมีการพิมพ์ในธนบัตรในยุคปัจจุบันนี้ในราคาธนบัตรใบละห้าร้อยบาททรงกล่าวบอกว่าการงานสิ่งใดของเขาที่ดีนะครับซึ่งทรงกล่าวเตือนบอกว่าการงานการงานสิ่งใดของเขาที่ดีก็ให้เรียนร่ำนับถือเอาไว้ก็ให้เรียนร่ำเอาไว้แต่อย่าถึงกับนับถือเลื่อมใสเอาเสียทีเดียวตรงนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เห็นได้เลยว่าชาวต่างชาติที่นำที่เดินทางเข้ามาสู่สังคมสยามไม่ว่าจะเป็นชาวอังกฤษหรือฝรั่งเศสในยุคต้นๆไม่ได้แปลว่าทุกอย่างเป็นเป็นเรื่องลบทั้งหมดสิ่งที่เป็นด้านบวกสิ่งที่เป็นด้านบวกสิ่งที่เป็นคุณก็เกิดขึ้นในสังคมสยามด้วยเพียงแต่ว่าคนสยามต้องรู้จักที่จะตั้งรับแล้วก็เรียนร่ำเอาไว้แต่อย่าถึงกับนับถือเลื่อมใสเสียทีเดียวตรงนี้พระองค์ทรงกล่าวประโยคก่อนหน้านั้นก็คือพระองค์ทรงกล่าวทรงทรงกล่าวกับ
อืม ค่ะ อืม
ตอนนั้นก็คือ ต้องก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยสมเด็จเจ้าพระยาเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ท่านช่วง
ค่ะ
ก็คือช่วงปลายแผ่นดินของพระองค์พระองค์ก็ทรงกล่าวบอกว่า ศึกข้างยวนข้างเขมรก็จะลดลง
อืม
นะครับ พึง ระวังฝรั่งให้ดีและทรงกล่าวต่อไปว่าการงานสิ่งใดของเขาที่ดีก็ให้เรียนร่ำเอาไว้แต่อย่าถึงกับนับถือเลื่อมใสเอาเสียทีเดียว
อืม
ก็คือฝากแผ่นดินให้เห็นไว้ว่าในภายภาคหน้าคนสยามต้องคิดนะครับว่า ไม่ได้แปลว่าฝรั่งเข้ามาแล้วเป็นอันตรายเท่านั้นแต่สิ่งที่เป็นคุณงามความดีสิ่งที่เป็นวิทยาการความรู้ต่างๆก็ต้องรับรู้จักรับ
ก็คือให้เรียนรู้ในด้านที่ดีเอาไว้
ด้านที่ดีเอาไว้นะครับเพราะ
อาแต่อย่ารับมาทั้งหมด
ครับผม
ค่ะ
ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นได้เลยว่าวิสัยทัศน์ของพระองค์นั้นทรงทรงสืบเนื่องแล้วก็ทรงกล่าวไว้ในภายภาคหน้าด้วยซ้ำว่า
อืม ค่ะ
ทั้งๆที่ตอนนั้นเรายังไม่มีโรงเรียนนะครับแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาเกิดโรงเรียนต่างๆเกิดการศึกษาเล่าเรียนอย่างสูงมากในช่วงของรัชกาลที่ห้าก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและก็สิ่งหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญที่เราไม่สามารถจะละเลยได้เลยก็คือว่าจากการทำการค้าของพระองค์การทำการค้าของพระองค์นี้ครับมีบทบาทที่ทำให้มีเงินพระคลัง
อืม ค่ะ อืม
ข้างที่เราเรียกว่าเงินพระคลังข้างที่ถ้าพูดแบบสามัญชนก็คือเงินกระเป๋าที่อยู่ใกล้ๆตัวสามารถจะหยิบฉวยใช้สอยได้ยังไงก็ได้นะครับใช้สำหรับด้านหนึ่งก็คือเมื่อเมื่อเมื่อครั้งที่สิ้นแผ่นดินนะครับเมื่อตอนที่คราวที่สิ้นแผ่นดินนะพระองค์ได้ขอให้การเงินส่วนหนึ่งจากการทำการค้าที่เราพูดถึงแล้วว่าความร่ำรวยความเป็นปึกเป็นแผ่นของพระชาติบ้านเมืองการสร้างวัดวาอารามต่างๆแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ อาๆค่ะ
เงินตรงส่วนนี้พระองค์ทรงขอให้กันไว้จำนวน หนึ่งหมื่น ช่างและให้เงินนำเงิน หนึ่งหมื่น ช่างนี้เอาไว้สารงานต่อที่พระองค์ทรงค้างค้างงานที่ไม่เสร็จสิ้นเช่นการทำนุบำรุงวัดต่างๆที่ยังค้างอยู่ให้ใช้พระราชทรัพย์ส่วนนี้จัดการแต่ขณะเดียวกันให้นำพระราชทรัพย์ส่วนที่เหลืออีก
อ๋อ อืม ค่ะ
สามหมื่น ช่างเก็บไว้แล้วก็มอบให้กับพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลต่อไป
อืม
ให้ใช้สำหรับ
ทะนุบำรุง
ทำนุบำรุงหรือในคราวจำเป็นของชาติบ้านเมืองด้วยซ้ำซึ่งก็เป็นวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลสืบมาจนถึงรัชกาลที่สี่และสืบเนื่องถึงรัชกาลที่ห้าแล้วก็เงินตรงส่วนนี้กลับมาใช้ประโยชน์สูงสุดในรัชกาลรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อา ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นก็คือกรณีของรศหนึ่งร้อยสิบสองที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบหก
อะฮะ
นั่นก็คือการเผชิญหน้าระหว่างสยามกับฝรั่งเศสและจนกระทั่งทำให้เราสูญต้องสูญเสียค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมากนับเป็นเงินเงินเงินที่พระองค์ทรงตระเตรียมไว้ ชาวบ้านรู้จักกันดีในนามของเงินถุงแดงและเงินถุงแดงก็ถูกนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตณวันนั้น
อืม ค่ะมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่บอกว่าเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระองค์บอกว่าโปรดเกล้าให้มีการทำสังคายนาเป็นภาษาไทยเหรอคะท่าน
หมายถึงสังคายนาพระพุทธศาสนา
อาใช่หรือเปล่าคะเห็นในนี้บอกว่าโปรดเกล้าให้ทำการสังคายนาเป็นภาษาไทยนั่นคือหมายถึงพระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนาครับก็คือพระไตรปิฎก
อ๋อจากภาษา จากภาษาบาลีให้เป็นภาษาไทย
พระไตรปิฎกเป็นครั้งแรกนะครับมีการ
อ๋อ
สังคายนาพระพุทธศาสนาก็คือพระไตรปิฎกเนี่ย
ค่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนแรกอาจารย์เกริ่นมาบอกว่าในสมัยรัชสมัยของพระองค์ท่านนะคะบอกว่ามีการค้าฝิ่นแต่ว่าพอมาถึงปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยแปดสิบสอง ทรงประกาศห้ามสูบฝิ่นแล้วก็ให้ทำลายมีการเผาฝิ่นหมดเลย
ครับ ใช่ และตรงนี้น่าสนใจนะครับว่าพระองค์ทรงใช้หนึ่งในสมัยเมื่อมีการมีพิมพ์การพิมพ์เอกสารครั้งแรกก็คือประกาศห้ามสูบฝิ่นออกมาเป็นใบประกาศครั้งครั้งแรกเป็นการพิมพ์นะครับการพิมพ์ในสมัยรัชกาลที่สามต้องอย่าลืมไว้ว่าระบบการพิมพ์ยังไม่ได้ทันสมัยยังไม่ได้เข้ามาถึงฝรั่งมังค่ายังไม่ได้นำวิทยาการการพิมพ์เข้ามาถึงบ้านเราเพราะ
ค่ะ อืม
ประกาศฉบับการห้ามขุดห้ามสูบฝิ่นนั่นก็คือการควบคุมกันตั้งแต่ในสมัยของพระองค์ที่สนธิสัญญาของร้อยเอกเฮนรี่เบอร์นี่เข้ามาพระองค์ก็จำกัดบทบาทละแล้วก็ให้ให้คนจีนเป็นผู้ที่เป็นเจ้าภาษีในอากรในการค้าฝิ่นและพอถึงในรัชกาลของพระองค์เช่นเดียวกันก็ประกาศห้ามสูบฝิ่นการประกาศห้ามสูบฝิ่นตรงส่วนนี้นะครับจึงมีผลที่ทำให้สมัยก่อนเวลามีการสูบฝิ่นเนี่ยฝิ่นเนี่ยใช้ในการควบคุมประชากรด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นในการทำการค้าด้วยพูดง่ายๆว่าถ้าประชาถ้าประชาชนชาติใดชาติหนึ่งที่ ติดฝิ่นมากๆก็จะถือว่าให้ทำให้ คุณภาพของประชากรนั้นตกต่ำลงไปเพราะฉะนั้นในสมัยของพระองค์พระองค์ก็รัชสมัยของพระองค์เช่นเดียวกันก็ประกาศห้ามสูบฝิ่นเมื่อประกาศห้ามสูบฝิ่นแล้วนะครับกากฝิ่นทั้งหมด
อ้อ ค่ะ
กากฝิ่นทั้งหมดนั้นนำมา ใช้เป็น นำกากฝิ่นที่ประชากร ประชาชนใช้สูบฝิ่นในยุคสมัยนั้นมารวมกันแล้วก็หล่อเป็นพระพุทธรูปนะครับ
อา ๆ ๆค่ะ โอ
หล่อเป็นพระพุทธรูปเป็นศูนย์กลางเป็นเป็นเป็นปัจจุบันอยู่ที่วัด
้
วัดพระวัดพระสุทัศน์อยู่ทางด้านพระ ศาลาการประเรียนที่ประเรียนหลวงหลวงวัดสุทัศน์นะครับ
วัดสุทัศน์ตรงนี้เองนะคะ
ใช่
ตรงเสาอ้อ
อยู่ที่วัดสุใช่อยู่วัดสุทัศน์นี่เองทางด้านหลังนะครับเป็นพระพุทธรูปที่ ใช้เศษกากฝิ่นทั้งหมดมาหล่อมาหลอมรวมกันในการหล่อเป็นพระพุทธรูปตรงนี้
ค่ะ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังประดิษฐานอยู่ที่วัดสุทัศน์
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นวิเทโสต้องบอกเป็นวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลมากในการแก้ไขปัญหานะครับไม่ใช่เพียงแค่สั่งประกาศห้ามสูบฝิ่นเท่านั้นแต่สำแดงให้เห็นได้เลยว่าขณะเดียวกันเศษของการใช้กากฝิ่นนะก็มาทำเป็น ไม่ใช่เพียงแค่ให้เป็นเศษเท่านั้นแต่นำเศษของกากฝิ่นนะครับมาหล่อเป็นพระพุทธรูปได้ด้วย
อืม ค่ะ โห
และประกาศห้ามสูบฝิ่นชัดเจนนะครับจึงไม่อย่างนั้นผมว่าถ้าหากว่าพระองค์ไม่มีประกาศการยกเลิกการสูบฝิ่นผมว่าประชากรจะเสื่อมสภาพไปเยอะมากกว่านี้
อืมถูกมอมเมาด้วยฝิ่นนะคะด้วยยาเสพติดนะคะ
ถูกมอมเมาด้วยฝิ่นครับ
นี่คือพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะยังมีอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
แต่เวลาของเราคาดว่าจะไม่พอนะคะถ้าจะพูดกันหมดเนี่ยต้องใช้เวลาหลายวันกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ใช่
ซึ่งพระองค์ก็เสด็จสวรรคตนะคะ เมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่
อือฮึ
รวมพระชนมายุได้ หกสิบสี่ พรรษาค่ะ ดำรงอยู่ในราชสมบัติ ยี่สิบเจ็ด ปีเต็มที่อาจารย์ได้บอกมาแล้วนะคะ
นี่
มาพูดถึงประวัติของการที่เกิดวันรำลึกถึงพระองค์ท่านกันบ้าง เพราะว่าในทุกๆวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน วันนี้เนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเกิดขึ้นตอนไหนของสยามประเทศค่ะ
เป็นวิธีต้องบอกว่าการ ใช้วันพระราชสมภพเป็นวันของการ เฉลิมพระเกียรติให้แก่พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์นะครับสืบเนื่องมาตั้งแต่
อืม
ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็จนกระทั่งหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็ในส่วนของการสมโภชหรือการเฉลิมฉลองในวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์นั้นนะมีให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะครับขึ้นอยู่กับว่าพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นพระองค์แต่ละพระองค์นั้นจะมีคุณูปการในด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็จะใช้วันเราจะเลือกวันวันพระราชสมภพเป็นวันในการในการสมโภชหรือถวายพระเกียรติให้กับพระองค์มีทั้งพิธีทางพุทธศาสนาและในศาสนาพราหมณ์นะครับที่เป็นการเฉลิมเฉลิมพระเกียรติให้กับพระองค์แต่ละพระองค์สืบมาส่วนพระองค์เนี่ยก็แต่แต่ละพระองค์ก็จะมีวัดประจำพระองค์ด้วยนะครับมีการสร้างวัดประจำพระองค์และมีการสร้างวัดอย่างที่เราเรียนให้ทราบว่าวัดประจำพระองค์นั้นก็คือวัดวัดราชโอรสซึ่งอยู่ทางฝั่งฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาหรือที่เราเรียกว่าฝั่งธนบุรีเพราะฉะนั้นในการสมโภชในการเฉลิมพระเกียรติให้กับพระองค์นั้นก็จะใช้วัดประจำของพระองค์ซึ่งวัดประจำของพระองค์จะมีการจะมีการประดิษฐานส่วนของ
อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา อืม อืม
พระสรีรังคารหรือในส่วนของพระบรมอัฐิไว้ที่ฐานชุกชีของพระประธานที่วัดราชโอรสด้วยเพราะฉะนั้นวัดราชโอรสจึงเป็นวัดที่มีความสำคัญในการที่จะเฉลิมพระเกียรติหรือในการที่จะรำลึกถึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพระองค์ท่านนะครับตรงนี้ถือได้เลยว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติการสืบมานะครับเพียงแต่บางช่วงบางบางช่วงบางสมัยของของบ้านเมืองเราอาจจะมีการชะลอหรือลดบทบาทลงบ้างแต่ว่าในยุคปัจจุบันก็ถือได้เลยว่าเต็มที่สำหรับการสมโภชหรือการถวายพระเกียรติให้กับพระมหากษัตริย์ที่ทรงคุณูปการต่อสังคมสยาม
อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าเราพูดถึงหรือรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์จักรีเนี่ยค่ะ ถ้าในความเข้าใจของดิฉันเนี่ย คุณูปการที่พระองค์ทำที่โดดเด่นน่าจะเป็นในเรื่องของพุทธศาสนาถูกต้องหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับผม ด้านนี้ถ้าถามเรื่องความโดดเด่นของพระองค์ในหลายด้านเลยนะครับเป็นที่เราคุยกันมาแล้วก็ไม่ใช่เราไม่สามารถที่สรุปได้ว่าด้านใดด้านหนึ่งแต่ว่าด้านของพระพุทธศาสนาที่คุณเยาวรักษ์พูดถึงเนี่ยไปเห็นได้เลยว่าพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาอย่างรากลึกลงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเอ่อต้องบอกว่าเราเปลี่ยนแผ่นดินหรือเราบ้านแตกสาแหรกขาดในช่วงของ
ค่ะ อา อืม อืม
สองพันสามร้อยสิบ และกลับกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ในในตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยในช่วงสมัยไม่มีช่วงสมัยใดที่จะเติบโตของพระพุทธศาสนาเท่ากับในรัชสมัยของรัชกาลของพระองค์เพราะนั้นจึงถือได้ว่านี่เป็นความโดดเด่นเฉพาะเลยที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในรัชสมัยของพระองค์อาจจะเป็นเพราะในช่วงรัชสมัยของพระองค์ก็มีระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ด ปีของการครองราชย์นะครับแต่ก็พระองค์ได้ใช้ใช้ความ สมควรกับเวลานั่นก็คือความร่ำรวยหรือการความมั่งคั่งจากการทำการค้าของสยามนะครับเข้ามาจุนเจือและก็สนับสนุนให้กลายให้พระพุทธศาสนานั้นหยั่งรากลึกในสังคมบ้านเราอีกครั้งหนึ่งในสมัยต้องถือว่าเป็นเป็นผลงานอันโดดเด่นของพระองค์ในสมัยรัตนโกสินทร์
อืม ค่ะ น่าเสียดายนะคะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ เหลือเวลาอยู่เพียงแค่ สาม นาทีสุดท้าย ดิฉันก็อยากจะใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ดังนั้นค่ะ อยากให้อาจารย์ธีรนันท์นะคะ ในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเป็นผู้รู้ในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ อยากให้อาจารย์พูดถึงวันสำคัญ ความสำคัญของวันนี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่เราคนไทยทุกคนเนี่ยนะคะ ที่เกิดบนแผ่นดินสยามจะรำลึกถึงพระองค์ท่านค่ะ
ในช่วงของเมื่อวันนี้มาบรรจบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าอย่างที่เราเรียนคุยกันมาโดยตลอดว่าเราไม่สามารถที่จะจำกัดบทบาทของของหน้าประวัติศาสตร์เพียงเฉพาะวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ค่ะ
ในทุกๆปีเท่านั้นแต่เห็นได้เลยว่าหน้าประวัติศาสตร์เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้รำลึกถึงบทบาทของพระมหากษัตริย์ในแต่ละพระองค์เช่นเราพูดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเราเห็นได้เลยว่าวันนี้เราเราเห็นความสำคัญของพระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในบทบาทหลายหลายต่อหลายด้านที่มีต่อชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นบุคคลมีไม่มีจำนวนบุคคลไม่มากนักหรอกครับที่ปราชญ์บอกว่าบุคคลที่ใช้ชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงเสียชีวิตและถูกอยู่ในความทรงจำของประชากรหรือของชาวบ้านเกินกว่าหนึ่งร้อยปีนี่น้อยมากเพราะฉะนั้นการที่พระองค์ท่านทรงสร้างคุณูปการไว้ในสังคมบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาในเรื่องของวิทยาการความรู้หรือการแพทย์ถึงแม้จะเป็นการถึงแม้ในยุคสมัยนั้นเรายังเห็นความสำคัญไม่เท่าในยุคปัจจุบันแต่พอถึงมาในยุคปัจจุบันทั้งการแพทย์ดาราศาสตร์การศึกษาการพระพระพุทธศาสนาหรือวรรณกรรมก็ได้ก็ตามแต่
ค่ะ อืม อืม
ต้องถือได้เลยว่าเป็นบทบาทที่โดดเด่นที่เราไม่สามารถจะลืมเลือนในความในพระปรีชาสามารถในด้านนี้ของพระองค์ท่านได้ไม่ใช่พศนี้ไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งร้อยปีของคนเราโดยปกติแต่หมายถึงในอนาคตการด้วยว่าในอนาคต
อืม
ความการที่เราในทุกๆวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเราสามารถที่จะมา ลำลึกถึงความสำคัญของพระองค์ได้เสมอนะครับและก็ไม่ใช่เท่านั้นยิ่งถ้าเรามีมิติของความสำคัญด้านประวัติเห็นเห็นมิติความสำคัญด้านของประวัติศาสตร์แล้วเราเห็นได้เลยว่าประวัติศาสตร์ของพระองค์จะต้องเจาะลึกและเรียนรู้หรือทำความเข้าความกระจ่างให้เพิ่มมากขึ้นตรงนี้ถือได้เลยว่าเป็นหมุดหมายของวันเวลาที่ในทุกรอบปีทุกๆรอบปีเรามาลำลึกถึงพระองค์หนึ่งครั้งและก็ตลอดปีเราต้องศึกษาเล่าเรียนถึงเรื่องของบทบาทของพระองค์ให้คุ้มต่อการที่พระองค์ได้ทำสิ่งที่เป็นคุณูปการอย่างมหาศาลให้กับสังคมสยามครับ
อืม ค่ะ อืม อือฮึ แล้วก็ให้คุ้มค่ากับการที่เราเกิดมาบนแผ่นดินสยามประเทศแห่งนี้นะคะเพราะนอกจากจะได้รับรู้ถึงพระราชกรณียกิจพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านแล้ว
ครับผม
เราจะได้เห็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ บนผืนแผ่นนี้ผ่านคืนวันผ่านเวลาจากอดีตจนถึงวันนี้ที่เราก็ยังยืนอยู่ผืนแผ่นดินนี้ แล้วก็คาดว่ามันก็จะสืบเนื่องต่อไปนะคะ ซึ่งเราเองเป็นคนไทยเนี่ยก็ควรจะรับรู้เอาไว้นะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย แล้วก็ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีที่อาจารย์ธีรนันท์บอกนะคะว่าอยากจะให้รำลึกถึงพระองค์ท่านในสิ่งที่พระองค์ทุ่มเทพระวรกายให้กับผืนแผ่นดินไทยและก็คนไทยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ธีรนันท์ช่วงพิชิตฝ่ายวิชาการศูนย์ข้อมูลประวัติศาสตร์ชุมชนธนบุรีเป็นอย่างสูงขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะสามารถรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ MetroTV พี เอส ไอ สองสองหนึ่ง ค่ะและก็อย่าลืมนะคะรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพไปกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้ดิฉันเยาวลักษณ์กนิกาและอาจารย์ธีรนันท์ช่วงพิชิตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ